สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผมทีเล็กครับ
ไม่ครับผมทีเล็ก
เอาเหรอโอเค
ครับ
<laughs> ผมบิวครับ
ครับส่วนผมบีเวอร์ครับเอ้ยไม่ใช่ผมทีเล็กครับผมทีเล็กวรากรครับ
เอ้า ครับใช่ครับ
ไม่เจอกันไม่เจอกันพักหนึ่งก็คือสลับชื่อไปแล้ว
ใช่ครับผม
เป็นคนคนเดียวกันกันไปแล้ว
ก็วันๆก็เรียกแต่ชื่อเขาอะไรแบบเนี้ยเอ้ย
เอ้ย แกก็
มุกนี้คมไหมครับ
อ่ะยังไงคะกับเรื่องนี้เรื่องใหม่ของเรา
แกก็ ครับก็จริงๆถามว่าใหม่สำหรับผมไหมก็อาจจะไม่เชิงเพราะว่าเป็นตัวละครที่ผมเคยเล่นมาแล้ว 2 ครั้งครับผมรอบนี้ได้กลับมาเจอเพื่อนๆกลับมาเจอตัวละครอีกก็รู้สึกคิดถึงมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนได้ชมเร็วๆเลยครับผม
ครับ ครับผม
ตอนที่เล็กเป็นไง
ส่วนผมก็สำหรับตัวละครนี้นะครับก็ถือว่าใหม่เนาะเพราะว่า
ใช่
จากในนิยายก็เหมือนจะเพิ่มเข้ามาใช่ไหมครับหรือว่ามีอยู่แล้ว
มีการปรับให้มีการเพิ่มเข้ามาใช่
ใช่มีการปรับให้มีเพิ่มเข้ามาครับแล้วก็ ตอนแรกก็ยังงงงงๆอยู่ว่าแบบเอ้ยตัวเองได้เป็นกายเหรอวะ
เออ
เออกายเป็นใครอะไรแบบเนี้ย
<laughs>
ก็ใหม่ใหม่สำหรับผมครับเพราะว่า ต้องได้เล่นเป็นหมอฟันด้วยก็วันๆก็ นั่งอุดฟันให้กัน
เอ้ย
เอ้ยไม่ใช่พูดเล่น
นักอุ่นฟันเหรอเดี๋ยวผมจะรอ react นะครับเหมือนที่แบบ <laughs> ครับผม
<laughs> ผมพูดเล่นผมพูดเล่น ครับก็สำหรับตัวกายนี่ก็เป็นเพื่อนกับหมออาณาครับผมเป็นเพื่อนกันคอยให้คำปรึกษาหมออาณาประมาณเนี้ยครับ
ครับผม
ห่างไกลตัวเราขนาดไหนคะหมอฟันเนี่ย
โอ้โห หมอ <laughs> ถามว่าห่างไกลขนาดไหน ก็ไม่ไกลครับออกไปหน้าปากซอยก็เจอพอดีเลยใช่ครับคลินิกทันตะใช่
อ๋ออย่างนี้เนี่ยเจอคลินิกแล้ว โอเคโอเคอุ้ย
ก็กรอฟันให้กันอยู่
คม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 
<laughs> อ๋อจริงๆก็เอาจริงๆก็ได้ก็
<laughs>
ถือว่าห่างครับเพราะว่าด้วยความที่เราไม่ได้เรียนสายแพทย์สายทางนั้นด้วยก็เลยแบบว่า ไม่ค่อยรู้เรื่องว่าหมอฟันมันต้องเป็นยังไงมันต้องอุดฟันยังไงอะไรแบบเนี้ยแต่ที่จริงก็ไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นครับ
อืม นะ
ก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรแบบ ไม่ได้เจาะลึกเรื่องหมอฟันมากใช่
อืม ใช่ซึ่งในความจริงคือผมอะกลัวหมอฟันมาก <laughs> ในบรรดาหมอใช่เพราะว่าผมเคยไปขูดหินปูนแล้วแบบเจ็บมาก
อ่า
แต่พอเขามาเล่นเนี่ยมาเล่นเป็นตัวหมอฟันเนี่ย
ไม่กลัวละ
ก็ยังกลัวอยู่
<laughs> แล้วคุณจะพูดทำไมครับ
<laughs> อะไรก็ไม่กลัวแล้วเขาเป็นหมอที่แบบว่าปุ๊กปิ๊กฮะใ
ครับ
เออ
ช่ถ้าดูจากแก๊งเขาจะเป็น มีบิ๊กบูมมีทีเล็กแล้วก็มีพี่ปาย
อืม
ใช่ก็จะแบบว่า <laughs> เป็นแก๊งสเมิร์ฟ
ก็จริงๆก็
เด็กเรียนน่ารักน่ารัก
ผมก็งงว่าทำไมรุ่นพี่ปีห้ากับรุ่นน้องปีสองเนี่ยมัน
แตกต่างกันเช่นนี้
แตกต่างกันจริงๆครับ
ครับผม
เหมือน
ปีห้ากับปีสองคือเจอกัน
ใช่ในเรื่องเขาเป็นปีห้าใช่แต่ในเรื่องพวกผมมาปีสอง
ใช่ครับในเรื่องใช่ เขา ใช่
ใช่
อ่าแล้วเป็นไงคะพี่ปีห้า
ก็
ก็สมวัยครับ
เออ ครับผมแต่ก็ดูไม่ค่อยน่าเกรงขามเท่าไหร่
<laughs>
พี่ปีห้าจะโดนน้องปีสองปราบไหมคะ
ผมว่าถ้าเรื่องปราบไม่ปราบผมน่าจะแพ้เขาตั้งแต่แรกแล้วเพราะว่า ดูแล้วไม่น่าจะสู้ได้
เดี๋ยวจะมีซีนนี้แต่ว่าผมยังพูดไม่ได้ <laughs> ซีนในซีรีส์ที่แบบว่า
อ่า
ใช่
จะมีลูกเล่นแบบว่าคล้ายๆตัวละคร X ในเรื่องที่แล้ว
อ่า
21 วันใช่ก็มีความแบบเออแต่ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปชมใช่ใช่
อย่า spoil นะ
ครับผม
ความกุ๊กกิ๊กของเราในเรื่องนี้ขนาดไหนคะ
กุ๊กกิ๊กขนาดไหนหรอ
ก็ความคุกกี้ก็อาจจะไม่มากเนาะแต่ว่า พอที่จะทำให้หายคิดถึงจาก
จากเรื่องที่แล้วได้แล้วก็สามารถสานต่อเพื่ออาจจะไปอีกเรื่องนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังไม่พูดแล้วกัน
เรื่อง 21วันได้ใช่
เล่าเลยอีกเรื่องหนึ่ง
ครับผม
ครับ
เนี่ยเร็ว
อีกเรื่องนึงเรื่อง28วัน
เอาจริงๆยังเล่าไม่ได้ครับ
<laughs> ทำไมฮะ
เพราะยังไม่มี
<laughs> ใจเย็นเราอย่าพูดอย่างนั้นหน้ากล้องครับเราต้องบอกว่าเดี๋ยวเราติดตามนะฮะอะไรอย่างงี้
<laughs> ครับผม โอเคครับ
ครับ <laughs> แต่มีหรือไม่มีก็
ตัดทิ้งครับ
เดี๋ยวเราดูแล้วกันครับผม
ครับผม
แต่ถ้ามีโอกาสเราสองคนก็คือแบบร่วมงานด้วยกันได้เรื่อยๆ
ใช่
ใช่ครับก็พร้อมร่วมงานเต็มที่ครับ
ครับผม
นอกจากงานแสดงแล้วเนาะงานเพลงของเราเนาะเรื่อง
โอ้
ครับ
นี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ประกอบร้อง
ใช่
เพลงประกอบซีรีส์
เป็นเพลงที่3ของผมใช่ครับแล้วก็พิเศษก็คือรอบนี้เป็นเพลงเร็วและจาก2เพลงก่อนจะเป็นแบบแนวช้าๆซึ้งๆครับแล้วรอบนี้ก็เป็นเพลงเร็วก็
ใช่ครับ สามช่าหน่อย
<laughs> ก็ค่อนข้างจะ challenge ตัวเองเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่เคยร้องมาก่อนครับแล้วก็พอ
ครับ
ผลงานออกมาแล้วก็รู้สึกว่าโอเคดีเยี่ยมครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ฟังก็ไปฟังกันได้นะครับชื่อเพลงว่า ปืนไม่ไหวแห่ไม่ใช่ปีนไม่ไหวครับผม
ปีนไม่ไหวครับผม ก็ร้องเล่นเต้นในคนเดียวนะใช่ไหม
<laughs> ครับปืนไม่ไหว
ปืน
ครับผม
เล่า
ได้แต่ต้องมีคนร้องหรือเปล่าแบบ
เอาผม
เอ๊ะ
คนหนึ่งมีคนหนึ่งร้องคนหนึ่งเป็นคนร้อง
เนอะ อันนี้เดี๋ยวนี่ร้องนี่เต้นแล้วกันเขาซ้อมแล้วนะฮะ
แล้วก็
หรือว่าก่อนมาเขาแบบ
ลืมท่าด้วย
พี่ ท่านี้มันใช่ป่าวะ <laughs> ลืมแล้วโอเคนะครับ
เอาไม่ต้องร้องนานนะครับ
เอาได้เอา1 2 3เพื่อรักเธอจนได้หยุดยังไงไม่รู้เลยเกิดมาไม่เคยจะเป็นขนาดนี้
พอแล้ว
ตกหลุมอ้าวแค่นี้เหรอโอเคครับ
เขิน
อันนี้ก็ได้ครับ
ความยากง่ายของเพลงนี้เป็นยังไงคะเล่าหน่อย
ความยากคือ ท่อนหายใจแล้วกันคือเป็นเพลงที่เนื้อจะติดกันมากแล้วแบบมันต้องใช้ท่อนแบบต้องแบ่งท่อนดีๆเขาเรียกว่าขโมยลมในแต่ละช่วงอะไรเงี้ยใช่
แต่ผมมีเทคนิคนะครับ
ยังไงฮะ
เวลาร้องคุณหายใจเข้าใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าคุณอยากเก็บลมคุณห้ามหายใจออก
อ๋อผมว่า
แล้วคุณจะลมเยอะมากฮะ
ผมคงจะร้องได้ไม่ถึงครึ่งเพลง <laughs> น่าจะไปก่อน
เราเพลงของเราเนี่ยแต่ละเพลงเนี้ยเขาฟังคนแรกไหมคะ
ครับ ฟังคนแรกอ๋อคนฟังคนแรกคือเจ้าของค่าย
ก็ได้ฟังครับได้ฟัง
ไม่นับไงเพื่อนแบบคนรอบตัวคนใกล้ชิดเรา
ใช่ก็ให้เขาฟัง
เพลงปืนไม่ไหวใช่ไหมฮะ
ใช่อ๋อ <laughs> เขาฟังเขาบอกว่าเฮ้ยพี่ร้องอะไรวะพี่
อ๋อ บ้าผมก็บอกว่า
<laughs> เราเล่น
ก็รอเพราะอยู่
ก็เพราะอยู่
ก็เพราะอยู่
เขาเพราะอยู่ครับก็ไม่รู้ว่ามีความหมายว่ายังไงครับผม
ก็แปลว่าเพราะเพราะครับเพราะ
ครับผม
แล้วมี
เพราะแล้วก็หล่อด้วย <laughs> หมายถึงผม
เฮ้ย เก๊ๆอ้าว
<laughs> หยอกหยอกหยอก
ช็อต feel มากช็อต feel
เราล่ะคะจะมีเพลงของเราบ้างไหม
ก็
จะมีเพลงไหมทีเล็ก
ถามว่าจะมีไหมเหรอครับผม ก็อนาคตก็อาจจะมีครับใช่เพราะตอนนี้ก็ยังฝึกฝนแล้วก็ฝึกวิทยายุทธอยู่
ก็คือซ้อมร้องแหละใช่ใช่
ใช่ก็ซ้อมร้องอยู่ใช่ ก็อาจจะมีครับก็คอยติดตามดู
เอาติดตามแล้วกันครับผม
ใช่
โอเคเนาะสุดท้ายแล้วฝากแฟนๆ คิดถึงเราหน่อย
ก็ฝากทุกคนนะครับใครที่ก็ฝา
ก็ฝากครับ <laughs>
<laughs> กทุกคนนะใครที่คิดถึงพวกเรานะครับ
ครับ ถ้าคิดถึงพวกเราสองคนก็
ครับผม
สามารถมาเจอพวกเราสองคนได้ที่เรื่องนี้ครับ
future วิศวะสุดหล่อกับคุณหมอของผมครับผมแล้วก็ฝากเพลงปีนไม่ไหวด้วยนะครับแล้วก็จะได้เจอพวกเรานักแสดงชุดเดิมรับรองว่าความคิดถึงทุกคนจะหายไปแน่นอนเพราะว่าจะได้ไม่เจอพวกเราในบทบาทที่จะแตกต่างกว่าเดิมนิดนึงครับผม
คุณหมอของผม ครับ
ฝากด้วยครับ